ต่อจากคลิปที่แล้วที่เราไปวัดพนัญเชิงกันนะคะ คลิปนี้เรามาต่อกันที่คาเฟ่เรือนมยุราค่ะ ตั้งอยู่ในวัดชัยวัฒนารามเลยนะคะ ที่นี่สามารถมองเห็นวิววัดชัยวัฒนารามได้แบบ 360 องศาเลยนะคะ สามารถปักหมุดใน GPS ได้เลยค่ะว่ามาวัดชัยวัฒนารามค่ะ มาแล้วเรียกได้ว่าครบค่ะ ทั้งเครื่องดื่ม กาแฟ เบเกอรี่ และไอศครีมค่ะ ที่นี่ก็จะมีที่นั่ง 2 โซนนะคะ เป็นทั้งห้องแอร์และโซน outdoor ค่ะ เลือกนั่งกันได้ตามใจชอบเลยนะคะ นั่งด้านในก็จะเก๋ไปอีกแบบนะคะ เพราะว่าสามารถถ่ายรูปผ่านกระจกแล้วติดวิววัดได้เลยค่ะ แถมยังได้รับแอร์เย็นๆด้วยนะคะ ดูพี่ Anucha สิคะนั่งดื่มแบบสบายใจเลยค่ะ ส่วนคุณหลานพอได้รับแอร์เย็นๆก็เคลิ้มเหมือนจะหลับเลยนะคะ เพราะว่าเราค่อนข้างเดินกันเยอะค่ะ และมาต่อกันที่มุมด้านนอกค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ ด้านนอกก็จะสวยไปอีกแบบ เพราะว่าเราจะได้เห็นมันด้วยตาของเราเองค่ะ และตลอดที่เรานั่งที่นี่นะคะ ก็จะเปิดดนตรีไทยเบาๆประกอบไปด้วยนะคะทำให้แป้งมี feel อยากรำขึ้นมาทันทีเลยค่ะ เลยรำไปเสิร์ฟกาแฟกันไปเลยค่ะ เอาละค่ะ นอกเรื่องกันมาเยอะแล้ว ขออนุญาตไปเดินดูรอบๆ และถ่ายรูปกันก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝาก Anucha พาเที่ยวด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
เอาละครับกลับบ้านกันแล้วครับ
บุยบุย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
อ้าว
คนเยอะเลยครับวันนี้ คาเฟ่เปิดใหม่นะครับ